บ้านสัตว์ประหลาดเดิมกับฟิชพาเลทสาขาหนึ่งสาขาสองนะครับ มันคือซอยสิบอ่าร้านใหม่จะอยู่ซอยสิบเอ็ดนะจำไว้ซอยสิบเอ็ดนะตามมา
เดินมาจนถึงแยก
สี่แยกนี้นะ
เจอห้องกระจกเนี่ย
เจอห้องกระจกตรงนี้จะเป็นห้องกระจกแมวนะแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย เอาเป็นว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับแกงแกงน้องชายผมเองนะครับนี่กันหน้ามืดไงอันนี้ก็น้องเฟนเฮโรเลไทยแนะนำตัวอันนี้เอ่อหลายคนอาจจะไม่รู้จักเป็นเด็กปั้นของพวกเราคนใหม่นะครับอันนี้ชื่อแนะนำตัวครับแนะนำตัว
มีมีดูไว้ ball python ครับ
น้องมีน Universe ball python นะครับ วันนี้ก็งงใช่ไหมเรามาทำอะไร ก็ผมอะกับมีนแล้วก็กับเฟนเนี่ย ตอนเนี้ยเราได้จับมือกันแล้วนะครับ จับมือกันจับมือกันนะครับ เราจะทำอาณาจักรใหม่ของพวกเราขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับผมก็ชื่อว่า ยังไม่มีชื่อเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเก็บชื่อไว้ก่อนเออเก็บ
ไม่มีชื่อ เก็บชื่อไว้ก่อน เก็บชื่อไว้ก่อนเก็บชื่อไว้ก่อน
เก็บชื่อไปลุ้น
ชื่อไว้ก่อน
เก็บชื่อไว้ก่อน
เก็บชื่อไปลุ้นก่อนเอาไปลุ้นดู
อ่าไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้นอ่ะไปดูไหมว่าอยู่ตรงไหน
อ่า เดี๋ยวเราพาถ้าเราเดินจากบ้านสับหลาดไปเนี่ยไปยังไง
อ่า อ่ะให้เป็นนำเลยเป็นนำเลย
อ่ะได้ แล้วไปยังไง
ตรงไปตรงไป ร้านใหม่อ่ะจะอยู่ซอย 11 ซอย 11เอ่อบ้านสัตว์ประหลาดเดิมกับฟิชพาเลทสาขา 1 สาขา 2 นะครับ มันคือซอย 10อ่าร้านใหม่จะอยู่ซอย 11 นะจำไว้ซอย 11 นะตามมา
เดินมาจนถึงสี่แยก
สี่แยกนี้นะ
เจอห้องกระจกเนี่ย
เจอห้องกระจกตรงนี้จะเป็นห้องกระจกแมวนะแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย เอาเป็นว่าซอย 11อะเป็นว่าซอย11
ได้ตัวสิ่งไลฟ์
อันนี้คือ e s p i c Life นะครับ e s p i c Life ร้านใหม่ที่เป็นร้านสีเหลืองเนาะแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึงอยู่ข้างๆกับร้าน Exotic Life นะฮะ
ห้องใหม่เราจะอยู่ห้อง D ยี่สามทับหนึ่งแล้วก็ D ยี่สอง
ครับผม
ห้อง
ก็จะเป็นห้องนี้สองห้องใหญ่ มีเปิดเลย นี่นะครับ ตอนนี้อาจจะเห็นว่าสภาพคือ เรายังไม่ได้
ทำอะไรเลย
ทำอะไรเลยนะครับผมก็
ใช่ ใช่เพิ่งปิดดีลมา
เพิ่งปิดดีลมานะ แต่ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วว่า 100% confirm แล้วว่าห้องนี้จะเป็นห้องใหม่ของอาณาจักรบ้านสัตว์ประหลาดเฮโรเลไท
เดี๋ยว
แล้วก็ Universe Ball Python นะครับ
ท่อน
เราก็จะทำอยู่ที่นี่อ่ะถามว่าห้องเนี้ยจะไม่ได้เป็นห้องคูหาเดียวเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
ใช่
ห้องเนี้ยเราจะจัดเต็มแบบ
สองห้องใหญ่
เต็มระบบจัดเลยก็คือเป็นห้องใหญ่
ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ใช่
สองห้องใหญ่แบบใหญ่มากเลยทะลุกันเลยนะครับ
ดูทะลุกัน
แล้วก็มีด้านในอีกนะครับเนี่ยสองห้องใหญ่ถึงนี่เลยนะครับ เป็นสองห้องใหญ่นะครับ ก็ตอนเนี้ยเราก็เลยอาจจะไม่ได้ขาย ball python อย่างเดียวอ่าเป็นข้อดีหลาย
ใช่ใช่
ๆ คนถามเข้ามาว่า แล้วที่เนี่ยจะขายอะไรบ้าง ก็คือที่เนี่ยครับจะขายเกือบจะหมดเลยที่เป็นกับงู
หมูสี
อ่า
อืม งูสี งูคอนงูคิงงูมิ้ว
งูคอนงูคิง
งูต่างแปลงโบองโบอา เราคิดว่า
ใช่ ลงหมดเลย
ลงทุกอย่างแต่ว่าในช่วงแรกๆอะครับก็จะมีเน้นไปทางงูบอลนะครับ
ใช่
ซึ่งใครก็สามารถเข้ามาดูที่ช็อปเราได้ เพราะว่าครั้งเนี้ยพูดได้เลยว่าลงแบบเต็ม
ได้
steam แบบหลักหลักแบบ เดี๋ยวต้องมีหลักร้อยให้เห็นนะ เดี๋ยวต้องมีหลักร้อยตัวคือ
เต็มหน้าร้านแน่นอน
เต็มหน้าร้านไฟอลังการงานสร้างนะครับอ่ะให้น้องน้ำถ่ายเข้าไปดูทุ่มทุนสร้างเออ
ทุ่มทุนสร้าง แน่นอน ร้านนี้ทุ่มทุนสร้างชัวร์
ดูในร้านว่าใหญ่ขนาดไหนมีฝั่งนี้ด้วย เป็นไง นี่อันนี้ก็ไม่มีไม่มีโอ๊ตเด็กวัดใช่ป่าวะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ราคาผิด
ไม่มี
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็แค่มาบอกเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอัปเดตเนาะว่าจะสามารถแบบว่าเปิดทำการได้วันไหนแต่แผนคร่าวๆก็คือกลางเดือนหน้า
ประมาณไหน ประมาณกลางๆมีนา
กลางมีนาคิดว่าจะได้เห็นแบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ
อ่า
พร้อมขาย
สามารถเข้าชมได้อืมพร้อมขาย
ใช่
พร้อมขายเรียบร้อย
ก็ฝากติดตามไว้ก่อน
แล้วก็ ช่วงแรกเดี๋ยวต้องมีโปรแน่นอน
อ่าใช่
อืม
ใช่โปรเปิดร้านใหม่
โปรเปิดร้านใหม่
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ซอย 11 นะครับ ข้างๆ Exotic Life นะครับ ก็ห้อง D 22 ถึง D 23ทับ 1
หนึ่งครับ
หนึ่ง
นะครับ เป็น 2 ห้องรวมกันนะครับ เอ่อ เราทำกัน 3 คนเหมือนเดิมอย่างที่แจ้งนะครับ ก็สามารถติดตามช่องทางรายละเอียดก็เอ่อบ้านสัตว์ประหลาดหรือว่า Hello Reptile หรือว่า Universe Ball Python ได้นะครับ
ยูเว็บก็ได้
ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆว่าไปถึงไหนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้เนาะลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบาย